อ่าสติ๊กเกอร์ใหม่
ไม่กิฟ
ทุกอย่างค่ะ เดิมไม่อาร์คอ่าเขาเรียกว่าแต้มสีจากป้ายแดงจะมีทุกจุดเนี่ยค่ะ
ค่ะ จาก
เห็นไหมคะ แล้วก็แผ่นเพจชัดเจนค่ะ
ค่ะ
จากโรงงาน ใช่มอกก็มีตรงนั้นข้างๆ โอเค
ปีใหม่ไปเที่ยวสบายเลย
บอกเลยว่ารถคันนี้สวย ใช่ค่ะ
อ๋อเดือนหน้าก็ไปแล้ว
มาเมื่อวานหนูล้างปุ๊บ หนูก็ไอ้นี่เลยใช่ไหมอ่า
น้องน้องเขาส่งให้ดูพอดีค่ะ
ใช่ถึงบอกไงเพิ่งเข้าเมื่อวานปุ๊บล้างปุ๊บเลย
ฮัลโหล you want test ได้
อันอันนี้นะบ่งบอกเลยว่าเกียร์มันตัวเตี้ย มันมาปักไว้ตรงเนี้ย
เออแล้วปกติเขาตรงไหนคะอ๋อข้างใน
เพราะคน นี่ค่ะ มันจะมีสองปุ่มค่ะ
ถ้าถ้าว่าข้างในมันจะมันจะ
อ๋อ
มันจะสูงกว่าค่ะ
สูงขึ้นมา
ไอ้เจ้านี่ตัวเล็ก
เขายังปรับถุงนี้โอ้ยถุงไม่มีแรงยก
มาเกียร์ลงไปเดี๋ยวพาพี่เขาไปไป test drive
ป่ะเกียร์ เกียร์ปิดฝากระโปรงไปลูกป่ะ ส่วนมากตาพญานะโยเนาะตาพ่ญาแฟนฝรั่งเยอะมากค่ะ
ใช ส่วนมากเขาก็จะเอาพวกพวกประมาณนี้แหละพี่
ใช่
เยอะใช่ไหมคะแต่แถวนู้นไม่ค่อยมีค่ะแถววังสมบูรณ์ไม่ค่อยมีค่ะ
อ๋อเหรอคะตาพญาเยอะค่ะ
ฮัลโหล you want you want him test him test or you test right him test you sitting อ๋อเอามานั่งค่ะเดี๋ยวเขาจะนั่งข้างๆค่ะ